เฮ็ดหยังยินลงมาใส่แม่รถไถเพิ่น
ผมจะขับรถไถให้เบิ่งเนี่ย
ฮะ
ผมจะขับรถไถให้เบิ่ง
ขับไปยุติ
เป็นอย่างนี้ครับ
เว้าไปอีกละ
อ่ะอุ้ยหาเบิ่ง
ขายเฮียนก็จะขับไปเรียนนี่ปุ้ย ปุ้ย เยาเยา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 ห้วย ยาห้วย เอาหมอนี่แม่เอาเฮ้ยเฮ้ย ฟาดไปอีหลีบาดนี่แก้วจัดปองไปเลย <laughs> โอ้ย เครื่องแรงครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยจนแง่แก้ว โอ้ย อาจารย์ป่องเราไปไถรถไถผู้ใดบัดนี่ เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์ป่อง เอ้าพ่อใหญ่อันนี้บัดนี่ เจ้าขับรถไถเป็นตะย่ำเหิง ห่วย ก็จิเก่งเสียพวกนี้แม่ อาจารย์ป่อง เอ้า บ่ได้ยินบัดนี่ พระจันทร์ เอ้าพ่อลุงนะเบ้าเสี่ยวหมอ เฮ้ยเฮ้ย ห่วย เจ้าไปจับรถเพิ่นจังไหนอย่างนี้อาจารย์ปอง รถผู้ใดเรา เจ้าขับรถไถผู้ใดนี่ ฮะ
เขาเจ้ามาจอดไว้ครับ
ไผมาจอดไว้
อันนี้ครับรถเขาเจ้ามาเกียร์ไว้ครับ
รถผู้ใดเราเอารถหกล้อไปแกรถไถมาใส่บัดนี้ เขาเจ้าไปใส่เราคนเจ้าของรถ
นอนรับอยู่ผมคอยครับ
ใส่เรา
เห็นจอดไว้ก็เลยลักขับมาแล้ว
โอ้เพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นหลับ
นี่ครับ
เอ้า
จังได
คือไหนเจ้าคือขับเปลี่ยนจาน
เอา
ฮะ รถไถยี่ห้ออะไรนี่บัดนี้
รถไถยี่ห้ออิเซกิครับ
บ่แมนบ่แมน
บ่แม่นจังได
นี่ยี่ห้อครูจ้างของบอกสาธิตใต้ต่ำนี่สาธิตใต้ต่ำเป็นบ่เนี่ย
นี่ครับอิเซกิ
อิเซกิ
แม่นครับ
โอ้อิเซกิ NT 554นี่บ่อยู่นี่
ครับ
ปอด54แรงมากตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อรถของหัวหน้าแม่น ที่มันติดต่อมาเมื่อนั้น
อ๋อครับ
ว่าสิมาไถนาเฮา
ครับ
โอ้พี่น้องครับเจ้าก็เก่งเด้ออาจารย์ป่อง ฮะ รถไถเดินตามเจ้าก็ขับได้
แม่นครับ
รถเกี่ยวเขาเจ้าก็ขับเป็น
ครับ
มีน้ำซ้ำรถไถนางขับเจ้าขับเป็น
ครับ
อีเมื่อกี้นี่มีคนนั่งอยู่ข้างๆเจ้าบ่ได้บ่ดู
บ่มี
มึงดู
ไว้ยางรอบสวนพุ่นน่ะบ่ได้เสี่ยงไว้ใช่
ยาลี่ยาลี่มาแรงหลังมึงติ
ไผไปบ่มีไผ
มีคนอยู่บ่
ฮะ
มีคนอยู่ติ
บ่มี
โอ้ยมันก็ข้องไงกว่ารถไถยี่ห้ออื่นแต่นี่ ก็ดูดีแต่นี่สมมติโอ้คัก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 เจ้าไถมาโดนอะไรไปนี่
ฮะ
ไถมาจากไหนล่ะนี่
ไว้หลายๆให้เลยครับ
ข่อยเพิ่งออกมาแต่หน้าผมบอกให้เขาบอกซื้อเจ้ากินข้าวมาตำหุงไอ้เสื้อตำหุงใหม่เด้อ
ครับ
กินอะไรไปนี่
ให้ย่างครับ
ย่างบ่
มาแล้วให้ดันดีแล้วแล้วมันยังสิไปกินมา
ดันดีแล้วก็จะไปกิน
แม่ครับ
ปอดอิเซกิพี่น้องครับ NT 554หาที่สีแรงมาประหยัดน้ำมันมาพี่นี่
ไปเอาน้ำมันครับ
ปอดเติม200มันได้เป็น10ไรเศร้าไรมันตี
ครับ
ปอด บอดี้ไงพี่น้องครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม รถนำเข้าจากญี่ปุ่นครับผมโอ้คักหลายพี่น้องครับผมนะครับสมรรถนะ แรงจัดประหยัดกว่า แรงจัดประหยัดจริงพี่น้องครับผม บ่ต้องห่วงเรื่องความแพงใส่ให้เบิ่งดูขับเบิ่งดู ลีอยู่ผมว่าลีอยู่หัน เบิ่งขามันก่อน เดี๋ยว ขาเจ้าถึงอยู่สบายนี่
อันนี้ครับเนี่ย
ฮะ
นี่
อีนี่ติ
กระขาผมเลยเนี่ย
อุ้ยมันขาบ่นี่
ไม่ยังใช่
อุ้ยมันเข่าขาหมูพีมันจะของแกได้เอา
โอ้ย
อุ้ยมาแขนในใจกูสบายนี่
หาว่าไป
ขาถึงตี
ครับ
หน้าปัดจอดิจิตอลพร้อมมานี่
แม่ครับ
เปิดแก้ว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 เอาลองขับเบิ่งดู โอ้แต่ว่าช่วงนี้มันหนามันหนาแรงเนาะดินมันบ่ถึกน้ำมันลงเลิกบ่ได้เออเอากดลงมาละ
ครับ
บุ้ยเดี๋ยว ขับเป็นรีบบ่นี่ มีคนมานั่งทำตัว เอาพี่น้องครับเบิ่งกับผม พูดน่ะพูดน่ะ อุ้ย ไม่ละมักเด้ออาจารย์ป่องเด้อ เอา เอ้ย ไปเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห แก้ว เอาแล้วครับ เบิ่งพี่น้องครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้ยขอการยัง เอียงบาดคุณ ควนเกี่ยวงอนไประบาดไปนี่ โอ้โห คือคักครับ พี่น้องครับ ในการไลฟ์กับผม นะฮะ บรรยากาศของรถไถ รถแทรกเตอร์อิเซกิ NT 554 หาด้วยสีแรงมาได้พี่น้องเด้อนะครับมีศูนย์จำหน่ายที่สกลนครบ้านดงมะไฟบ้านพานครับผมบ้านพานบ้านดงมะไฟสกลนครและก็อยู่อำเภอกาฬอยู่กาฬสินธุ์อำเภอบัวขาวกุชินารายนะครับมีศูนย์จำหน่ายที่โน่นนะครับผมนะครับบริการทุกระดับประทับใจกับหัวหน้าแมนเบอร์โทรศัพท์ 089 576 1986 089 576 1986ครับผมป๊าดข่อยซื้ออาจารย์ปองแล้วพี่น้อง แล้วมาสิเก่งเถอะบาทนี่ ดันดินก็ได้นะครับพี่น้องดันดินก็ได้พี่น้องไปเบิ่งกับผมโอ้คักหลายครับแก้ว มาดูอาจารย์ปองสิดันดินครับผมบาทนี่ นะมาดูอาจารย์ปองจะเกรดดินครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ส่งสีใหญ่กว่ารถไถ ของ แบรนด์อื่นนะครับผมของยี่ห้ออื่นนะครับพี่น้องครับผม นะฮะ เอ้ย มาอาจารย์ปองมา เบิ่งได้หน่อยรถไถพี่น้องกับผมบัดนี้เอ้ามันถึงใจพ้นไหล แก้ว บ้า ก็ช่ำชองอีหลีพี่น้องครับอาจารย์ป่องนี่ครับผม ยอมรับความสามารถครับ ไถนาก็เป็น ว่ารถให้เดินตาม รุ่นเดินครับแล้วก็นั่งครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ สุดยอด แก้วอาจารย์ปองแก้ว ถ้าเป็นคนที่ขับดีอีหลีฝีมือคักเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องกับผม คล่องกว่านี้ครับผม อันนี้อาจารย์ปองขาเราบ่ค่อยถึงครับผม สุดยอด เบิ่งของจริงพี่น้องครับผม โอ้โห เครื่องเงียบนะครับพี่น้อง เครื่องเงียบครับผม คุณอ่ะ สุดยอดอาจารย์ป่อง โอ้โห แก้ว โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ รถไถเดินตามก็ขับเป็น รถเกี่ยวข้าวก็ขับเป็น รถไถนะครับก็ขับเป็น แต่มันคักหลาย เก่งเก่งอาจารย์ปอง เก่งพี่น้องครับผมนะครับ กับรถไถ รถแทรกเตอร์นะครับ อิเซกิ NT 554 54 แรงม้า ประหยัดน้ำมันพี่น้องครับ บอดี้ใหญ่นะครับ ดูน่าเกรงขามนะครับ ใช้งานประหยัดน้ำมันนะครับผม สมรรถนะแรงจัดประหยัดกว่านะครับ ลุยได้ทุกพื้นที่นะครับ ว่าจะเป็นนาที่ต่อซังข้าวบ่ทันตัดนะครับ นาเบิกแล้วนะครับ ดันดินได้เบิดครับผมนะ แรงจัดประหยัดจริงต้องรถแทรกเตอร์อิเซกิ NT 554 เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอาจารย์ปองครับผมบัดนี้ เอา โอ้ย จะเป็นเรามักคัก ลุยอาจารย์ลุย คุณน่ะ เอา เอ้ย สุดยอด เบิ่งอาจารย์ปองดันดินพี่น้องครับ พระบาทนี้ โอ้โห มา อาจารย์ปองมา พี่น้องครับ สมรรถนะความแรงไม่ต้องห่วงนะครับผม โอ้ย หักหลังครับผม สุดยอดอาจารย์ป่องสุดยอดโอ้ย นะครับกับรถไถ นะครับรถแทรกเตอร์อิเซกินะครับ NT 554พี่น้องครับแห้งหลายครับผม54แรงม้านะครับ มีหลาย body มีหลายรุ่นครับผมนะครับพี่น้องสนใจกติดต่อที่นะครับศูนย์บ้านพานเฮ้านะครับดงมะไฟสกลนครเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าที่อำเภอบัวขาวกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมติดต่อได้กับหัวหน้าแมนนะครับพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้กับพี่น้องครับผม แก้วพี่น้องแก้ว โอ้โห สุดยอด อาจารย์ป่อง คอยว่าเอาสีซะ ละคอยว่าเอาสีซะเอา สร้างพระเจ้านอนหลับ สร้างพระเจ้านอนหลับดับรถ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  เอาสีซะละ เข้าหาคาเหล่ามาแรงซะ
ที่จังไงวะ
สร้างพระเจ้านอนหลับ เข้าไปไถหน้า จากไรไปไรเฮาได้เงินอยู่ได้นี่มัน400-500มันติ เฮ้ยเอาสักสองไรได้เงิน1,000เฮาหมดนี่เฮาไปจวดต่อแรงปะ
ได้ครับ เอาหน้าไปวะ
เฮ้ย
เอาหน้าไปละ
หน้าไผกระไถไปก่อนรถเดี๋ยวข่อยเจ้าไถแล้วข่อยจะไปเก็บเงินเอง
โอ้
เออ เขาว่าบ่ได้เบิ่งนะบ่ได้แล้วข่อยไถให้แล้วแต่แล้วก็ต้องจ่ายให้เขาเอาซะเนาะ ไปลุยเฮาลุยเศร้าก็ตื่นเศร้าซ้ำที่วันหัวหน้าแม่นตื่น เอาซะเนาะเอาสองไรเด้อข่อยว่าใส่ไว้แล้วเขาเดี๋ยวรถเขามันแห้ง ฝากไว้กับรถไถรถแทรกเตอร์อิเซกิพี่น้องกับผมนะครับ NT 554นะครับ54แรงม้าบริการทุกระดับประทับใจอาจารย์ปองไปเลยเจ้าเด็ตัวเลย พี่น้องครับเบิ่งกับผม อย่าปากเด้อพี่น้องเด้ออย่าปากเด้อสิไปไถหน้าเอาเงินมาเสียได้มาได้ค่าเครื่องดื่มมาแลงก่อน <laughs> ไอ้ โอ้ย ไม่ โอ้ย เครื่องแรงครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยจนแง่แก้วโอ้ จัดปอง แต่ได้โอเคบ่ ได้การเล่นบ่จวดละจวดโอ้โห ครับผมโอ้โห เฮ้ยจัดปองมาแล้วมาแล้วจัดปองกันเจ้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว โอ้ยตายตายตายมาแล้วพี่น้องโอ้ยเดี๋ยว นี่ยังเจ้ามาเจ้าไปยังอยู่นี่ ฮันละเจ้าเปลี่ยนรถพอดึงสันละโอ้โหสวัสดีทีมงานครับผมโอ้ดับรถกันดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีหัวหน้าแมนครับผมขออนุญาตดับรถกันครับผมขอผมขอโทษบัดนี้เปล่า เจ้าจำไม่ได้บัดนี้เด้อจัดปองเด้อ มันรถเขาเจ้าบนน้ำมันหน่อยตี บ่บนน้ำมันเพราะประหยัดน้ำมันอยู่ครับผมเอาเชิญของครับผมโอ้โหสวัสดีทีมงานครับผมสวัสดีครับผมและนี่คือครับหัวหน้าแมนครับผู้ประสานและติดต่อมาครับแล้วของอยากให้สิ่งดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรบ้านเฮาได้เห็นว่าสภาพรถไถรถแทรกเตอร์นี่มีมากรุ่นหลายยี่ห้อที่ตอนนี้นำเสนอสู่ชาวเกษตรกรบ้านเฮาชาวอีสานแล้วก็พื้นที่ทุกพื้นที่นะครับผมกับรถแทรกเตอร์อิเซกิครับผม NT 54 54แรงมาครับผม
ครับผม
โอ้ขอโทษหลายครับผู้เดียวอาจารย์ป่องเราเห็นรถไถจอด
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยังครับผม
เรามักมวน ฮะ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ
ครับผมได้ครับยินดีครับ
ครับผม อาจารย์ป่องโอเคบ่ครับเจ้าไถมันนี่8ให้เนี่ยน้ำมันบกบ่
บ่ครับ
โอ้โหแสดงประหยัดจริง
ครับ
ครับผมรอบจัดประหยัดจริงเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่น้องไว้ครับกับเรื่องราวของรถแทรกเตอร์อิเซกิ NT 554 54แรงมาพี่น้องที่สนใจรถไถพี่น้องครับสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเขต
ครับ
และกาพื้นที่ไหนครับ
พื้นที่สกลนครเท่านี้ครับอยู่แถวดงมะไฟครับผม
บ้านพันดงมาไฟครับผมเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เบอร์โทรไหนครับ
แมนครับ 089ครับ6175906ครับไอ้ครับผม
0896175906
ครับผมแมนครับ
ครับผมและอีกสาขาอยู่ไหนครับ
สาขาอยู่บัวขาวครับกุชินารายณ์กาฬสินธุ์ครับผม
อำเภอบัวขาวกุชินารายพี่น้องครับผมติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ครับผม 0895761986ครับพี่น้องครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับ
0895761986ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมสิคืนนะครับโปรรูป นาล้านให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้กับ รถแทรกเตอร์อิเซกิมียังบอกพี่บอกน้องอีกบอกครับผม
ครับกับรถแทรกเตอร์นะครับกับรถแทรกเตอร์สายพันธุ์แกงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับฝากไว้อีกยี่ห้อหนึ่งให้พ่อพี่น้องพิจารณาครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
อาจารย์ปองครับแล้วสุดยอดครับผม
ครับผม
ครับผมแต่อาการก็ลงหน้านี่มาอีกรอบนะครับเด้อ
ครับได้ครับยินดียินดี
เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันให้ครับผม
ยินดีครับยินดีครับผม
ครับผมอาเมื่อนี้ข้องสีบอมยังฝากตอนนอกจาก
ครับ
ความเป็นธรรมชาติความเป็นลูกทงให้ท้องหน้าบ้านเฮานะครับขอฝากอีกหนึ่งบริษัทครับอีกหนึ่งเครื่องยนต์การเกษตรที่พี่น้องบ้านเฮานะครับสิได้เห็นกอกันตอนนี้นะครับกับรถแทรกเตอร์อิเซกิ NT 554หาที่เรียกมารอบจัดประหยัดจริงข้องสีเบรกวัฒนีนะครับสนใจติดต่อผ่านผมเสียงเพลวเมืองสกลนครได้ที่ Facebook ผมเสียงเพลวเมืองสกลนครหากพี่น้องต้องการไปเอามาไว้ครับมาไว้ขี่หากว่าผ่านเสียงเพลวราคา กันเองนะหัวหน้าแม่นเนาะ
แม่นครับผม
แม่นว่าผมเอ้าพ่อกับแม่เมื่อนะครับสีน้ำผ้าพี่น้องเบิ่งการรูปแบบการไถการเฮ็ดน้ำสวนแบบไหนของเครื่องยนต์อิเซกิคันนี้นะครับคอยติดตามกันสำหรับมือนี้อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับผมอาจารย์วัง
ครับ
เอาสิสับป่ะ
จังไหนล่ะ
มันไหนมากกับไปเอาเช็คเส้นในเพื่อนซะบ่ต้องเอาเมื่อกันนี่ เอามาแล้วโลดละ
ได้นะครับ
เนาะแก้วครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ